ชัยนะครับซึ่งเป็นสถานที่สำคัญอีกแหล่งหนึ่งของปารีสนะครับที่มีนักท่องเที่ยวแล้วก็แฟนกีฬาที่มาเชียร์โอลิมปิกเกมครั้งนี้ครับที่มาเยือนและมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับแต่ละวันเดี๋ยวเราไปดูนะครับโอ้โหบรรยากาศตรงนั้นก็เยอะแล้วก็เรื่องนะครับของของที่ระลึกอย่างเป็นทางการนะครับของปารีสเกมนะครับ อยู่มีจำหน่ายตรงนี้นะครับแต่ว่าเราไปดูครับคิวค่อนข้างที่จะยาวเลยนะครับ เดินไปดูนิดนึงครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรวมอยู่ที่นี่วันนี้อากาศก็เย็นสบายครับดูประชาชนให้ความสนใจครับนี่ครับของที่ระลึกก็มีจำหน่ายนะครับพวกเสื้อพวกหมวกนะครับแล้วก็ตัวมัสคอตนะครับและพวกพวงกุญแจต่างๆของปารีสเกมครั้งนี้นะครับก็คิว ค่อนข้างจะยาวเลยครับดูแสดงว่าคนให้ความสนใจเกี่ยวกับของที่ระลึกของปารีสเกมครั้งนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เราไปดูที่สถานีรถไฟฟ้าเองก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่อันนี้เป็นของ official ก็เลยมีแฟนกีฬาให้ความสนใจค่อนข้างที่เยอะนะครับคิวทำให้คิวยาวเลยครับ นี่ครับก็คือบรรยากาศของกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับที่ เราเองได้มีโอกาสนะครับได้มาเยือน ที่ประเทศฝรั่งเศสที่กรุงปารีสครั้งนี้กับบรรยากาศของโอลิมปิกเกมครับทำให้บรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างจะคึกคักเลยทีเดียวครับก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วครับโอลิมปิกเกมก็จะปิดฉากแล้วนะครับแต่ว่าบรรยากาศที่นี่ก็ยังคึกคักกันต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าจบโอลิมปิกเกมแล้วก็ยังมีพาราลิมปิกเกมอีกนะครับที่ฝรั่งเศสนะครับกรุงปารีสจะเป็นเจ้าภาพด้วยครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับกับบรรยากาศของกรุงปารีสที่ประตูชัยแห่งนี้ครับ